สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์เออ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 เดี๋ยวก่อนว่าเล่นเกมก่อน วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Battle Cats นะครับ เกม The Battle Cats เป็นเกมต่อสู้นะครับ และวันนี้เราอยู่กับ สวัสดีครับผมชื่อ Sukky นะครับ ใครพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาต่อสู้อันนี้กันต่อ อันนี้เป็นถั่วคือเราต้องปลดล็อกถั่วไปให้ได้ใช่ไหม ก็คือมันได้ เอ็กซ์ พี อะไรเนี่ย เอ็กซ์ พี ห้าพัน แต่ก็ได้ บัตรว่าแมว ปลากระป๋องยี่สิบ บัตรทอง ไอ้ธงแมว โอ้ยแล้วทำไมของมันได้เยอะจาก อะไรหน้าอะไรมัน ต้องซื้อใช่ไหมเหมือนต้องซื้อนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกาไม่ใช่ดิสุ่มตู้ กาชาปอง จะเรียกว่ากาชาปองหรือว่าตู้กาชาแมวดีเด็อ่ะเรียกตู้กาชาปองก็ได้ อันนี้ อันนี้ นี่คืออะไรเนี่ย ฮะแกคือใครแกคือใคร แกเป็นอะไร มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย น่าสง เดี๋ยวเราไป สุ่มตู้ ก็คืออันเนี้ย ใครที่มีตังค์อ่ะก็ไปซื้อได้นะครับเนี่ยซื้อเพิ่มซื้อของเพิ่ม เฮ้ย เฮ้ยตู้อะไรเนี่ย ตู้ เฮ้ย เฮ้ย uber rare เฮ้ย อะไรเนี่ย ร้อย slow ก็คือ slow ได้ใช่ไหม slow ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสุ่มตู้กัน ได้ได้ได้ ตอนนี้เรามียังอ่ะ มียัง ยังไม่มี แฮป มันเป็นนักยิงปืน อันนี้ก็คือถ้าเรา ก็คือถ้าเราเปิดสิบเอ็ดอันเนี่ยจะได้ตัวละครในนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เรามี เรามีอยู่เรามีกับปลากระป๋องนี่แบบเกลือมากเลยนะเนี่ยก็คือแบบมีแค่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแล้วดูราคา ได้เปิดสิบเอ็ดอันเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โห เกลือจริงๆ อ่ะ นี่ เป็นส่วนตรงนี้ด้วย อ่ะ เรามา เออ เอาตัวละครก่อน เอ๊ะ rare cat อะไร cat คือตรงนี้ สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสามสิบ อ่ะ อย่างนี้ละกัน Uber Rare ก็คือตัวที่เก่งที่สุด อ่าฮะ อันนี้ดูใช่ไหมว่าแบบสู้กับอะไรได้บ้าง ตัวสู้กับเลด เฮ้ย สามตัวนี้สู้กับเลดได้ นี่ไม่มี นินจาอยู่ตรงนี้ เอ้ยเมื่อกี้ นี่นี่คือตัวละครดัง อ้าว ได้กับปลากระป๋องแมวเฉย ไม่ใช่ปลากระป๋องแมวดิ อาหารแมว โอ้ ยิงปืน เท่มากเลย เดี๋ยวเราไปสตาร์ทกัน เราอยู่ประเทศนี้แหละ เดี๋ยวเราไปต่อสู้กัน เฮ้ย ตัวอะไรเดี๋ยว มันคืออาหารอะไร ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ แกคือใคร ฮะ มีแมว กับ งู งูมันเกี่ยวอะไร เออเดี๋ยวนะ นี่คือเกมแมวถูกต้องไหม อันนี้เราสามารถซื้ออะไรได้บ้างครับ ศักดิ์สิทธิ์อะ ดูศักดิ์สิทธิ์จังเลย ก็เสียอะไรดีไหม เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวตอนมีอะไร เดี๋ยวตอนมีอะไรฉุกเฉินก็เอาตัวนี้ ก็คือแบบซื้อข้างบนอ่ะ นี่เห็นไหม อยู่ตรงเนี้ย ตาแดงด้วย เนี่ย ไปหยอดตาก่อนไหมตาแดงสักขนาดเนี้ย เฮ้ย มีเด็กด้วย เออไม่ใช่เด็ก เป็นแบบเหมือนคนจิ๋ว จิ๋วแค่เนี้ย ถ้าเราไปเจอเขาเนี่ย ตัวเล็กแค่เนี้ย เล็กเท่ามดอะ ส่งแมวตัวยาวมา ก็คือผมได้รู้ไปว่า ถ้าเกิดเนี่ย แมวของเราเนี่ย กัดบ้านปุ๊บ บอส จะ ออกมาเลย ถ้า ไม่แบบบ้านพังก่อน นี่ กัดไป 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 เพราะจริงมีปืนเนี่ย มีปืนแบบระเบิดปืนใหญ่แต่ว่ามัน ยังไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน วงนี้ จัดไปนั่นบอสมาแล้ว เตรียมรอบอสมาเลย เดี๋ยวบอส บอสมาดิ บอส เฮ้ย ไม่ว่างเหรอ เอ้า ไม่ว่างจริงดิ แต่ว่าแบบนี้ไม่มีบอส อ่านั่นไง แต่ว่ามันไม่ได้แบบกระเด็นอะ ถ้ามีบอสมาจริงเนี่ย ก็คือมัน คือตัวละครทุกตัวเนี่ย มันก็จะแบบกระเด็น ไปข้างหลัง ส่งแมวนินจาไป หวัดดีแมวนินจา เฮ้ย ตายไปแล้วหนึ่ง แมวนิน แมวนินจาตัวที่สองไป ต่อสู้ไป ต่อสู้ ต่อสู้ โอ้โห หมูสองตัว ไม่เป็นไร เรา ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว พีสี่พันเนี่ย พีสี่พันเยอะมาก อันนี้ให้เรา ได้กระป๋องปลากระป๋อง ไม่ใช่ดิ ได้อาหารแมวยี่สิบ อ่ะ อัปเกรดใครดีอ่ะ อัปเกรด อัปเกรดแมวของเราดีกว่า เท่าไหร่อ่ะ เอาให้เราอะไรเนี่ย เรารู้แล้วว่ามันมี อืม อยากรู้ว่าเลเวลสิบมันจะแบบ น่ารักขนาดไหน มันก็น่าจะเหมือนเดิมนะ เราไปต่อสู้อีกครั้ง แต่แต่แต่ มืดมืดด้วยอ่ะ เป็นธง ไม่ใช่ดีธงชาติ ไม่ใช่ธงดิ มีธงหลากสีเป็นเรนโบว์เลยนะ มองตอนแรกนี่นึกว่าเรนโบว์ คือรู้สึกว่างูเดินเร็ว งูเดินเร็วกว่าหมา แมวตัวที่สอง แมวเราเลเวลเจ็ดทุกตัว คือทุกคนคิดว่าแมวทุกตัวเนี่ยจะแบบ อันนี้ตัวก็คือแบบตัวแรกอะ จะแบบ เลเวลเจ็ดใช่ไหมแต่เนี้ยมันทุกตัวมันเลเวลเจ็ดหมดเลย ก็คือถ้าเราไม่อัปเกรด ตัวนี้มา งับไป งับไป ของเงินประมาณหนึ่งร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งอ่ะ แต่ร้อยหนึ่งมาแล้ว งับไป โอเค อ่ะ นี่ บ้า ดี แต่ละคนตายไปหมดทุก คนตรงนี้ โอ้โห เว้ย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  เว้ยเว้ยเว้ยทำไมมันเลเวลทำไมรู้สึกมันมันกระเด็นง่ายจังอะ กัดไม่กี่ทีกระเด็นไปแล้วอะ เอ้ยต้องไปอัปเกรดตัวไหน ส่งแมวนินจาไปตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เป็นเป็นตัวคาวบอยใช่ไหม มันเป็นตัวคาวบอยอะวิ่งเร็วมากอะ เลด เลด โอ้โหเลด โอ้โหย โอ้โหย อุ้ยตาเป็นตุ่มเลยอะ ช่วยครับ ขอช่วยหน่อย ช่วยด้วย อืมนะเออมาอย่างเท่ เย้ นี่โอ้โหแมวหลายตัว เดี๋ยวขอตัวนี้เลย จะ level max เหรอ มาตัวนี้มา เจ้า Titan Cat มา แมวของเราตัวมันใหญ่เกินไปแล้ว ไม่ใช่ดิ เจ้าหมูมันนั่นมันแข็งเกินไปแล้ว Titan Cat กำลังเดินมา นาย โอ้ย Titan Cat กำลังมาแล้ว Titan Cat รีบๆต่อสู้นะ การต่อสู้ของ Titan Cat อืมไม่เก่งมาก เก่งมากแต่ไม่โดนอะไรเลย เว้ยเว้ยเว้ย อ่ะแมวคาวบอยมา เก่งมาก แมวคาวบอยมาสองตัวครบเลย damage ประมาณร้อยมั้ง ร้อยหนึ่ง อ่า อ้าวยังไม่ทันอะไรเลย อะไรนะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ยังไง ฟักทอง ฮะเฮ้ย speed speed cat ก็คือจะทำให้เร็วขึ้นหรือเปล่า ตัวนี้คือตัว เราไม่น่าเสียเลยตอนแรกอะ ไม่น่าไปซื้อไอ้นั่นเลยอะ แต่ตอนนั้นมันฉุกเฉินไง ถ้าเราถ้าเรามีแบบแบบเก้าสิบกว่าๆนะผมผมเอาตัวนี้เลยเนี่ย มาอัปเกรดไปเลเวลแปด มา มาอีกครั้งมาแล้วจ้า เปิด ตัวละครใหม่ชื่ออะไรอ่ะ ใหม่ด้วย แกชื่ออะไร แกทำอะไรได้ ยอด ขอไปจัดทีมก่อน จัดทีม จัดทีม จัดทีมไว้ก่อน ตัวเมื่อกี้คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ ตรงนู้น ตรงนี้ เราต้องเอาตัวนี้ สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ แทนตัวไหนดีอ่ะ เอาตัวนี้ออก สามร้อยหกสิบ เฮ้ย สลับกัน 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 สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ สามร้อยแปดสิบ โอเค ผมเรียงราคาตัวละครครับ คือเมื่อกี้เรียงราคาตัวละคร เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูตัวนั้นก่อน มันอยู่ตรงฝั่งไหนนะ แบบนี้ ดู นี่ตอนกระเด็นไปแบบนี้ เดินถอยหลังด้วยนะ ต่อสู้ให้หน่อย ต่อสู้กับเลดได้ ว้าว ต่อสู้อย่างเท่ เนี่ยครับ ก็คือแบบดูว่าสู้กับตัวอะไรได้บ้าง อ่าอันนี้สู้กับเลดได้ ถ้าเกิดมันสว่างแบบนี้ ก็คือสู้สู้กับเลดได้ ไปสู้กับเจ้าหมูตัวเมื่อกี้นะครับ หมูสีแดงอ่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Noble Future เพราะช่อง Noble Future เป็นของผมเองครับ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ ไปกดติดตามที่ช่อง Noble Future ด้วยนะ ไปกดติดตามด้วย